สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะสาวแปมก็จะพามาทำแกงขนุนนะคะ เราไปหาขนุนมานะคะ เราไปได้ขนุนมาค่ะเพื่อนๆ นี่เลยนะคะ วันนี้ไปที่เรเวอร์นะคะ ไปได้ขนุนมาหลายกระป๋อง หลายกระป๋องเลยทีเดียวนะคะ วันนี้เราก็จะมาแกงนะคะ วันหน้าเราจะซุป มีวันหนึ่งซุปไปแล้วแต่ว่าไม่ได้ลงคลิปให้กับเพื่อนๆได้ชมนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะซุปให้ เดี๋ยวเราจะมาซุปกันอีกทีหนึ่งนะคะ เอาไว้วันหน้า แต่วันนี้เราจะมาแกงกันดีกว่านะคะ วันนี้เราจะมาแกงขนุนค่ะ นี่เลยนะคะ เครื่องปรุงนะคะ ก็มีตะไคร้พริกแห้งนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ แล้วก็หอมหัวแดงนะคะ แล้วก็จะมีกะปิด้วยนะคะ ก็หอมแดงนะคะ กระเทียมนะคะ ใส่เข้าไป เราก็จะโขลกพริกแห้งนะคะ ตะไคร้ใส่เข้าไปเลยนะคะ โขลกเข้าไป แล้วก็สุดท้ายเราค่อยจะใส่กะปินะคะ นี่เลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมานี่เลยค่ะเพื่อนๆก็จะมาแกะขนุนของเรานะคะ นี่จ้ะ มาแกงขนุนนะคะ ขนุนอยู่ในกระป๋องนี่ นี่เลยจ้า ไปทั้งไทยทั้งอีสานเลยค่ะมื้อนี้ ไปทั้งไทยทั้งอีสานกับฟังเข้าใจกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ อันไทยกับไทยพ่อกระเทินค่ะ บ่ไทยยามใดก็ลิ้นแข็งแต่ว่าก็หังอยากเว้าค่ะพี่น้องให้พี่น้องหลายๆคนเพิ่นเข้าใจนำค่ะบางคนเพิ่นก็ฟังภาษาอีสานเฮาบ่รู้เรื่องเนาะค่ะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังค่ะได้ทั้งไทยทั้งอีสานค่ะพี่น้อง อันนี้คือบักมี่ที่เฮาไปซื้อมานะคะก็สิแกงจัก2กระป๋องค่ะพี่น้องนี่ค่ะ บักมี่ที่อยู่ในนี่นะคะพี่น้องเอามาซุปก็ได้เอามาแกงก็ได้มื้อนี้สาวแปมสิเอามาแกงค่ะ บักมี่อันนี้คือเขาสิหั่นเป็นตอนน้อยๆมากค่ะจังสีเลยนะคะใส่ทั้งซ้อนใส่ทั้งมือนี่แหละค่ะพี่น้อง <coughs> นะคะ ดีหลายๆค่ะพี่น้องเพราะว่า ยังใดกะในรอบ30ในรอบ20-30 ปีค่ะพี่น้องบ่เคยได้กินบักมี่แบบนี้ค่ะบักมี่บ่เคยได้กินบ่ได้กินจักเทื่อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ทับพี่ใหญ่ๆกัน นี่ค่ะ เฮาก็เอาบักมี่ลงไปได้เลยค่ะพี่น้องเพราะว่ากระดูกหมูเฮาน่ะเพิ่นอ่อนแล้วนะคะเฮาก็สิแกง โอเค เอาใส่ซ้ำนี่ก็พอบ่ต้องเอาใส่เบิดก็ได้ค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิเหลือเอาไว้ถ้าซุปค่ะพี่น้องเอาเหลือเอาไว้ซุปก็ได้เนาะค่ะเนาะ นี่เลยค่ะเพราะว่า ส่งสีหลายๆนะคะ เดี๋ยวสิกินบ่เบิด นี่ค่ะ แม่นบ่ นี่ค่ะ เฮาก็สิใส่เครื่องเฮาก็มีหอมแดงนะคะ หอมแดงตะไคร้ กระเทียมกะปิ พริกแห้งนะคะเฮาก็ตำลงไปนะคะแล้วก็กรองแล้วเพราะว่าตำบ่ละเอียดค่ะพี่น้องก็เลยต้องกรองเอา ตะไคร้ก็เป็นตะไคร้ แช่ตู้แข็งที่แบบตำนะคะถ้ารู้จังซี่ก็สิบ่ตำนะคะก็สิเอาใส่ไปเทิงหัวเพิ่นเลยนะคะ แล้วถ้าตำแล้วเอามาใส่มันสิเป็นหญ้ากากสากนะคะพี่น้องมันสิบ่เป็นตะกินก็เลยกรองเอาเครื่องนะคะพี่น้องกรองเอาน้ำเพิ่น อุ้ย ที่เฮาแกง อันนี้ลงไปนะคะเฮาก็สิใส่ ชูรสเฮาก็สิใส่น้ำปลาร้าใส่เกลือใส่น้ำปลาแดกใส่เกลือลงไปนะคะน้ำปลาแดกนะคะบ่แม่นเว้าบ่สุภาพเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่า บ้านคนอีสานบ้านก็เอิ้นน้ำปลาแดกนะคะเนาะ ก็ นะคะแล้วก็สิใส่ผงชูรสลงไปค่ะพี่น้อง นะคะ เพิ่มความนัวลงไปนะคะ ปลาแดกปลาร้าก็สิใส่ลงไปนะคะ ตามจริงนะคะเพิ่นสิใส่ อัน ผักขานะคะ แต่ว่าบ่มีผักขาพี่น้องนี่ใส่ลงไปนะคะ ตวงเอากะเอาค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดแนวกินทุกมื้อจั่งซี้เฮาก็สิ กะได้นะคะ อันนี้ก็สิใส่ลงไปนะคะ กะรอให้ บักมี่อ่อนเฮานะคะ แล้วก็กระดูกหมูเฮาเปื่อยนะคะ พี่น้อง รอให้เพิ่นเปื่อยเฮาก็จั่งมา เบิ่งอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วขาดเหลืออิหยังเฮาก็ปรุงลงไปได้เลยค่ะพี่น้อง ใส่หอมใส่หยังใส่ได้เบิดค่ะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะ ได้กลิ่นหอมมาก หอมเตะดังเลยค่ะพี่น้องจ้าแกง บัก มี่นะคะ แกงบักมี่ใส่กระดูกหมูนะคะ แกงบักมี่ใส่กระดูกหมู นะคะ นี่เลยค่ะ หอมหวนชวนกินนะคะ เดี๋ยวสิคนขึ้นมาให้เบิ่งค่ะพี่น้องจ้า ตอนหมูนะคะ ตอนบักมี่นะคะ พี่น้อง นะคะ นี่เลยค่ะ